หนึ่งสองสามมันจะแปดเก้าเก้ามันจะห้าแปดสิบมันจะสิบแปดเก้ามันจะแปดแม่ใครเป็นเหม็นมาใครไม่รู้จักอะไร หนึ่งบวกสามมันต้องให้ไม่รู้จักอะไร มันจะไม่มีเพื่อนจะมีไม่มีพี่น้องโซ่ขอสองงานเนี่ย มันไม่มีอะไร ยูทูบเบอร์มันจะไม่นอนเลยมันเสกมันจะเป็นมันจะสิบมันจะบีไอโมมันจะแปดเก้า สามหนึ่งสองแปดเก้าเก้าเก้า สิบเก้าเก้าเก้ามันจะสิบแปดเก้าเก้า มันจะแบบ พ่อเป่าตามโลกเกมเกมให้ไม่รู้จักอะไรไม่รู้จักเกม Free Fire ไม่รู้ลา พี่ดาไม่เหม็นเหม็นเป็นหมูใหญ่พุงใหญ่ไม่รู้จักอะไรไอ้พวกไม่รู้ไม่มองไม่ดู แม่ยอมเหม็นเป็นตูดใหญ่ๆ เป็นหมาหมาแม่ยองกับพี่อ้นเป็นต้นไม้กันมีหมาแล้วว่ากังฟู มันเรียกว่ากังฟูเลยมันจะ มันจะจะร้องเพลงมันจะเมนเมนเมนนั่นเจ็ดแปดเก้ามันจะถุงแตกมันจะโยนใส่ไง มันจะแปดเก้าเก้ามันจะแหกแปดสิบเกมมันจะอีมันจะเมนเมนเมน มันจะแปดเก้าเก้ามันจะเป็นสิบแปด เก้าอันนี้หัวใจไม่ได้จะเล่นไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้ไอ้แป้งปลาหมึก ใส่หน้ามันเจ็บเจ็บสปอนชอบโมฟี่ จะปัดดับแปดเก้าเก้าทำมันจะสิบแปดเก้ามันจะอายุไม่แม่